สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับเรื่องเล่าเขย่าขวัญ ตอน เปรตวัดไผ่โรงวัว เรื่องเล่าขนหัวลุกจังหวัดสุพรรณบุรี เรื่องราวเกี่ยวกับเปรต ได้แบ่งแยกคนออกเป็นสองกลุ่มด้วยกันคือ กลุ่มคนที่เชื่อว่า เปรตมีจริง กับกลุ่มคนที่เชื่อว่า เปรตเป็นเรื่องเหลวไหล เช้าวันนั้น เจ้าของโรงพิมพ์เรียกผมไปพบ และบอกว่า อยากให้ผมทำหนังสือเกี่ยวกับเปรตออกมาสักเล่มหนึ่ง ซึ่งมือปืนรับจ้างอย่างผมมีหรือจะปฏิเสธ ผมรีบออกหาข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับเปรตทันที เทพชัย เพื่อนผมทำงานเป็นพนักงานคอมพิวเตอร์ ในบริษัทแห่งหนึ่ง ถูกผมตามตัวให้มาเป็นหนึ่งในทีมงาน เนื้อหาสาระของหนังสือเล่มนั้น ผมเชื่อว่าค่อนข้างสมบูรณ์ แต่ปัญหาที่ผมมองข้ามไปก็คือ เรื่องของภาพประกอบ ซึ่งผมจำเป็นที่จะต้องมีภาพเปรตเป็นจำนวนมาก วันนั้น ผมมีแผนการเดินทางจะไปถ่ายรูปเปรตที่วัดไผ่โรงวัว จังหวัดสุพรรณบุรี ซึ่งวัดไผ่โรงวัวที่กล่าวถึงนี้ ถือว่าเป็นวัดแห่งแรกในประเทศเลยก็ว่าได้ ที่มีรูปการปั้นรูปเปรตนำออกมาเผยแพร่ให้ชาวบ้านได้ดูกัน แต่รถเจ้ากรรมของผมดันเกิดสตาร์ทไม่ติด เนื่องจากวันนั้นเป็นวันอาทิตย์ตามอู่ต่างๆ จึงปิดทำการ ผมได้โทรศัพท์ไปหาเทพ เพื่อที่จะชวนเขาไปวัดไผ่โรงวัวกับผม ซึ่งเทพก็ตกตกลงทันที เมื่อไปถึงวัดไผ่โรงวัว ผมได้สนทนากับเจ้าอาวาสครู่หนึ่ง ผมกับเทพได้ปรึกษากันว่าจะถ่ายภาพเปรตสองแบบคือ ถ่ายในเวลากลางวัน กับถ่ายในเวลากลางคืน ซึ่งเทพก็เห็นด้วยกับแนวความคิดของผม แต่ช่วงเวลาที่รอให้พระอาทิตย์ตกดิน มันต้องใช้เวลาเกือบสามชั่วโมง ผมจึงมีความคิดจะตอบแทนเทพ ที่เขามีน้ำใจ อุตส่าห์สละเวลาขับรถพาผมมาที่วัดไผ่โรงวัว เอาน้ำสีเหลืองๆอาบพยาธิในท้องสักหน่อยไหมเพื่อน เป็นพระคุณกำลังอยากอยู่ทีเดียว ผมขับรถออกจากวัดไผ่โรงวัวไปยังอำเภอสองพี่น้อง ซึ่งอยู่ห่างจากวัดไผ่โรงวัวประมาณสามสิบกว่าโล บริเวณสองข้างทาง มีร้านคาราโอเกะอยู่ สามถึงสี่ เจ้า สถานที่ก็เป็นแบบพื้นๆ ตามสไตล์ของพวกชาวบ้าน วันนั้น เทพเกิดเพี้ยนอะไรขึ้นมาก็ไม่รู้ เขาชงเหล้าผสมเบียร์และโค้ก ซึ่งขอสุราเรียกว่าสังขยา พวกเขาพยายามหลีกเลี่ยง ไม่ยอมให้เจ้าสามสิ่งอยู่รวมกันในแก้วเดียวกันเป็นอันขาด เพราะมันจะเมาไม่รู้เรื่อง แต่เทพก็บอกผมว่า ระดับเขาแล้ว ไม่ต้องเป็นห่วง ยังไงก็ไม่เมา แต่ตอนนั้น เวลาพูดลิ้นเริ่มพันกันแล้ว เราออกจากร้านเกือบจะสามทุ่ม เทพสลึมสลือด้วยฤทธิ์ของสังขยา หน้าที่ขับรถจึงตกเป็นของผมอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ พอรถผมวิ่งเข้ามาในวัดไผ่โรงวัว เจ้าหน้าที่วัดรีบเดินมาดูเหตุการณ์ แต่พอเห็นผม ซึ่งพวกเขาจำได้ว่าเป็นนักข่าว ต่างก็แยกย้ายกันไป ผมจึงเริ่มตักเตรียมอุปกรณ์ในการทำงาน เพราะมัวสารวนอยู่กับกล้องและการจัดแสง พอเหลือบมาอีกที ก็เห็นเทพกำลังยืนปัสสาวะข้างๆรูปปั้นเปรตตนหนึ่ง ตอนนั้นผมตกใจมาก เฮ้ย ทำบ้าอะไรวะเทพ ที่นี่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะโว้ย ทำไมถึงทำอะไรน่าเกลียดแบบนี้ ก็ฉันปวดท้องเยี่ยวนี่หว่า ก็ควรจะหาที่เหมาะๆสิวะ ทำไมต้องไปฉี่ตรงนั้นด้วย ก็ฉันชอบตรงนี้นี่หว่า อย่างงมงายนักเลย เปรตบ้าเปรตบอในโลกนี้มีซะเมื่อไหร่ เอาตะโกนเข้าไปเดี๋ยวเถอะมึง พระเจ้าได้ออกมาไล่ ไม่ต้องถ่ายรูปกันพอดี ผมมีความเชื่อว่า เวลานั้นเทพเมาจนครองสติไม่อยู่ เขาเดินสเปะสปะแอ่นหน้าแอ่นหลัง ตอนนั้น ผมบอกกับตัวเองว่า ต้องรีบทำงานให้เร็วที่สุด ก่อนที่เทพจะเพี้ยนมากไปกว่านี้ ผมใช้เวลาทำงานไม่ถึงสิบนาที งานทุกอย่างก็เสร็จ ส่วนเทพ ขึ้นไปนอนหลับอยู่บนรถเรียบร้อยแล้ว ผมถอนหายใจอย่างโล่งอก ผมเก็บเครื่องมือใส่กระเป๋า เพื่อเตรียมตัวจะกลับ แต่ปรากฏว่า รถเกิดสตาร์ทไม่ติด ผมพยายามสตาร์ทจนไฟรถเริ่มอ่อน มันก็ยังไม่ติด ตอนนั้นเริ่มไม่สบายใจ เพราะว่ามันไม่ใช่รถของผม แต่เป็นรถของเทพ กลัวว่ารถเขาจะเป็นอะไรไป ผมนั่งสงบสติอารมณ์อยู่ในรถ พยายามหาทางออกพักใหญ่ๆ ผมก็นึกขึ้นได้ว่า หน้าวัดไผ่โรงวัวมีอู่ซ่อมรถ ด้านหน้าเขียนบอกว่า บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เรียกได้ตลอดเวลา ผมบอกกับเทพว่า จะไปตามช่างที่หน้าวัด เทพก็พยักหน้าและบอกว่า หากเจอเบียร์กระป๋อง ก็ช่วยซื้อมาฝากด้วย แสดงว่าสติเริ่มกลับมาบางส่วนแล้ว ผมเดินไปที่อู่ซ่อมรถหน้าวัด ซึ่งมีระยะทางประมาณ สี่ร้อย เมตร กดกริ่งอยู่พักหนึ่ง ก็มีคนมาเปิดประตู เขาเป็นเจ้าของอู่รถ ทราบชื่อภายหลังว่าพี่แดง พี่แดงฟังผมเล่าอาการของเครื่องยนต์ จากนั้น ก็เตรียมเครื่องมือใส่รถกระบะ ขับเข้ามาในวัดไผ่โรงวัว เพื่อมาซ่อมรถ เมื่อมาที่รถปรากฏว่า เทพหายไปแล้ว ผมใจไม่ดี กลัวว่าเขาจะตกลงไปในบ่อเลี้ยงปลาข้างวัด ซึ่งเป็นบ่อขนาดใหญ่มาก ผมเดินหาจนทั่วก็ไม่พบร่างของเขา จึงเดินกลับมารอรถอีกครั้ง ตอนนั้น หูผมได้ยินเสียงคนคราง เสียงดังมาจากข้างๆ รูปของพระมาลัยเปิดโลก ผมจึงรีบเข้าไปดู และได้พบกับเทพ นั่งคุดคู้ตัวสั่น แสดงความหวาดกลัว เมื่อเทพเห็นผม เขาก็รีบโผล่เข้ามากอด เข้ามาจับแขนผมไว้แน่น ฉันเห็นเปรต มันจะมาเอาชีวิตฉัน ตาฝาดไปหรือเปล่าว่าเปรตที่ไหนกัน ผมชักเริ่มใจเสียไปด้วย เทพชี้ไปเปรตตนหนึ่ง ซึ่งผมจำได้ว่าเป็นตัวที่เขาได้ปัสสาวะรดไป เมื่อก่อนหน้านี้ เปรตตัวนั้นไง มันมาหาฉันเมื่อตะกี้นี้ ฉันกำลังนอนหลับ มันมาทุบกระจกรถ ตอนแรกคิดว่าเป็นคนก็ลงมาดู ก็เห็นมันยืนอยู่ แกต้องช่วยฉันนะ ฉันกลัวจริงๆ เทพ แกต้องไปขอขมาเขา เพราะแกล่วงเกินเขามากเกินไป ฉันยกมือไหว้ไปแล้ว แต่เขาบอกว่าจะต้องเอาชีวิตฉันให้ได้ เขาจะไม่ยกโทษให้ฉัน ฉันตายได้แน่ งั้นเอาอย่างนี้ พอกลับไปถึงกรุงเทพ แกต้องรีบไปรดน้ำมนต์นะ รู้ไหม พี่แดงใช้เวลาในการซ่อมรถ พักใหญ่ก็เสร็จ ผมเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้เขาฟัง พี่แดงมีสีหน้าเป็นกังวลขึ้นมาทันที เขาเล่าว่า เปรตที่วัดนี้ทุกตัวมีชีวิต สามารถเคลื่อนไหวได้จริงๆ พ่อของเขาเคยเห็นมาแล้ว และคนแก่คนเฒ่า ต่างก็พูดตรงกันว่า เปรตวัดไผ่โรงวัวมีชีวิตจริงๆ พร้อมกับแนะนำให้เทพรีบไปรดน้ำมนต์ เพื่อนของคุณไม่น่าเลย สิ่งลี้ลับใครเขาล้อเล่นกันบ้างล่ะ คุณต้องรีบพาเพื่อนไปรดน้ำมนต์เป็นการด่วนเลยนะ ชักช้า ผมบอกเลยว่า งานนี้อาจถึงตายจริงๆด้วย คืนนั้น ผมกลับถึงกรุงเทพ ก็ได้ตัดสินใจนอนค้างที่ห้องของเทพ เพราะตั้งใจว่าตอนเช้าจะปลุกให้เขาลุกขึ้นใส่บาตร อาการของเทพไม่ดีขึ้น เขากลายเป็นคนตกใจง่าย มีอาการหวาดผวาตลอดเวลา บางครั้งก็เอะอะโวยวายบอกว่ามีเปรตจะมาหักคอเขา อาการของเทพ เป็นแบบนี้อยู่ประมาณเดือนกว่าๆในที่สุด ที่ทำงานก็ต้องเลิกจ้างเขา มันยิ่งทำให้เทพคิดฟุ้งซ่านมากขึ้น และในที่สุด เขาก็ตัดสินใจ ฆ่าตัวตายโดยการผูกคอตาย คนทั่วไปเชื่อว่า เทพเป็นโรคประสาท คงจะมีแค่ผมเท่านั้น ที่รู้ว่าเทพไม่ได้ป่วยทางจิต ภาพของเปรต ที่เขาเห็นทุกอย่างมันเป็นความจริง เปรตตนนั้นบอกว่า จะต้องเอาชีวิตเทพให้ได้ สุดท้ายแล้ว เปรตก็มาเอาชีวิตเขาไปจริงๆเขาตาย เพราะไปลบหลู่สิ่งที่มองไม่เห็นนั่นเอง เรื่องราวเกี่ยวกับสิ่งลี้ลับเช่นนี้ ใครไม่เห็นด้วยตาตัวเองก็คงยากที่จะเชื่อ แต่สิ่งที่มองไม่เห็น ก็ไม่ได้หมายความว่า มันจะไม่มีอยู่จริง ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟัง